ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตำบลวังน้ำขาว
ตำบลวังน้ำขาว ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย ประกอบด้วย สิบเจ็ด หมู่บ้าน ซึ่งถือว่าเป็นตำบลที่มีขนาดใหญ่พอสมควร ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร ทำไร่ทำนาเลี้ยงวัวเป็นอาชีพหลัก เสน่ห์ของตำบลวังน้ำขาว คือความสวยงามของธรรมชาติที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ วันนี้พวกเราจึงอยากพาทุกท่านให้มารู้จักกับตำบลวังน้ำขาว ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
สถานที่แรกที่เราพามานะคะ ก็คือศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่บ้านโพงามค่ะ
ครับอีกทั้งที่นี่ยังให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรแบบผสมผสานนะครับ มีทั้งการเลี้ยงสัตว์ การปลูกพืช แล้วก็การนำเทคโนโลยีในการเกษตรมาใช้อีกด้วยนะครับ
ซึ่งจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่บ้านโพงาม ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบหก บ้านโพงาม ที่นี่มีแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการทำนา การเลี้ยงสัตว์ เทคโนโลยีด้านพลังงานแสงอาทิตย์ การทำน้ำส้มควันไม้ และยังมีสวนธรรมอีกด้วยค่ะ
ครับ ตอนนี้เราก็จะมาพักอ่าแวะรับประทานน้ำหรือว่าส้มตำกันที่ร้านปอปานะครับ ตรงที่หมู่สิบเอ็ดครับ ที่แนะนำของที่นะครับ ถ้าเป็นเครื่องดื่มอ่ะจะแนะนำเป็นโกโก้ก็คืออร่อยเข้มข้นมาก ส่วนส้มตำนะครับพี่เขาจะแนะนำว่าเป็นตำไทยหรือว่าจะเป็นตำปูปลาร้าก็อร่อยเหมือนกันครับ
สวัสดีครับนี่คือกลุ่มวิสาหกิจเลี้ยงแพะของบ้านลานทองนะครับ วันนี้เราก็จะพามาชมกันว่าเขาเลี้ยงแพะกันยังไง ค่ะถ้าถ้าถ้ามีคนภายนอกสนใจที่จะมาเยี่ยมชมแพะของพี่เนี่ยสามารถติดต่อได้ทางไหนได้บ้างครับ
ก็ทางเราจะมีเพจนะคะ เพจชื่อว่าลิเจริญฟาร์มนะคะติดเอ่อติดตามได้ใน Facebook ค่ะ แล้วก็ถ้าไม่สะดวกใน Facebook ก็โทรมาได้ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สี่ สาม เก้า ศูนย์ สอง สอง ค่ะ
ถ้าคนที่สนใจมาเนี่ยเขาพี่จะมีกิจกรรมอะไรให้เขาทำบ้างครับ
ก็ทางเราก็จะมีพาไปป้อนอาหารแพะนะคะ แล้วก็ป้อนนมเด็ก แล้วก็เอ่ออาจจะพาเลี้ยงแพะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ถ้ำเขาขวาง ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบสาม บ้านเขาขวาง จุดเด่นของที่นี่คือบันไดจำนวน สองร้อยแปดสิบสาม ขั้น ที่จะพาเราขึ้นไปสักการะพระพุทธรูปด้านบนเชิงเขา นอกจากนี้ด้านบนก็ยังมีถ้ำหินงอกหินย้อย ให้ได้ขึ้นไปชมความงดงามของธรรมชาติอีกด้วยค่ะ แต่แนะนำว่าให้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนที่จะขึ้นไปดูหินงอกหินย้อยนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายค่ะ นอกจากจะขึ้นมาสักการะพระพุทธรูปที่ด้านบนเชิงเขาแล้วนะคะ ด้านล่างก็จะมีวัดเขาขวางตั้งอยู่ติดกันเลยค่ะ
สำหรับใครที่จะมาเที่ยวหาดเจ้ารามนะคะ ข้างบนไม่มีร้านค้าแล้วก็ไม่มีร้านอาหาร สามารถแวะซื้อที่ทางขึ้นได้ก่อนนะคะ ก็คือร้านนี้ค่ะ
อ่าที่นี่นะคะก็จะเป็นหาดเจ้ารามนะคะ เป็นจุดพักผ่อนชมวิวของตำบลวังน้ำขาวค่ะ
ค่ะซึ่งซึ่งคนส่วนใหญ่นะคะก็มาตั้งแคมปิ้งย่างเพื่อที่จะอ่ารอเวลาไปดูค้างคาวออกจากถ้ำนะคะ ซึ่งค้างคาวออกจากถ้ำก็สามารถมองเห็นได้นะคะ แต่ว่าในระยะไกลถ้าอยากดูใกล้ๆก็ขึ้นไปดูได้ที่ถ้ำเจ้ารามข้างบนค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพวกเราสองคนนะคะ จะพาไปดูไปชมวิวกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถ้ำเจ้ารามนะคะ เราอยู่กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าถ้ำเจ้ารามนะคะ ชื่อพี่รณชัยค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนครับ ผมนายผมนายรณชัยกศรีครับ วันนี้ผมขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวถ้ำพระรามหรือถ้ำเจ้ารามหรือถ้ำค้างคาวนะครับ มีเป็นอันดับสองของประเทศนะครับ สถานที่ชมค้างคาว ตรงนี้นะครับเป็นลานสำหรับนักท่องเที่ยวนั่งชมค้างคาว การสำรวจของดรกยนีคือประมาณหนึ่งล้านแปดแสนถึงสองล้านตัวนะครับ
คะแล้วการเดินทางนี่เรามาอย่างไรได้บ้างนะคะ
มีมาทางรถยนต์นะครับ เดินทางมาจากจังหวัดสุโขทัยผ่านอำเภอบ้านด่านลานหอยเข้ามา มาตำบลวังน้ำขาว ซึ่ง จุดที่ต้อง เลี้ยวเข้ามาสถานที่นี้คือบ้าน บ้านห้วยไคร้นะครับ จากหมู่บ้านห้วยไคร้ ตรงสี่แยกนะครับ มาถึงนี่ สิบสอง กิโลเมตรครับ
พี่แล้วอ่าค้างคาวนี่จะออกประมาณกี่โมงอะคะ
อ่า เวลาออกมันมีสามฤดูนะครับ ฤดูที่น่ามาเที่ยวมากที่สุดคือฤดูหนาว ซึ่งค้างคาวจะออกประมาณห้าโมงครึ่งถึงหกโมง
ค่ะ นี่ก็เป็นบริเวณนะคะที่เราจะมารอดูค้างคาวออก ซึ่งพี่รณชัยนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าประมาณห้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นค่ะ บริเวณนี้เลยค่ะ